อะไรพูดเรื่องลุงพลหน่อยนะครับจริงๆเรื่องกกอกเนี่ยผมก็ไม่อยากจะพูดแต่พี่น้องให้พูดก็พูด ก็ตอนนี้ก็คุณอัจฉริยะก็ไปแจ้งความไว้หลายคดีนะฮะก็มีบางคดีก็ไปถึงอัยการแล้ว นะก็ดูว่าอัยการเขาจะมีความเห็นควร มีความเห็นทางคดีออกคำสั่งฟ้องนะจะออกคำสั่งฟ้องไม่ฟ้องก็ดูกันต่อไปนะครับ นะตำรวจตำรวจมีความเห็นทางคดีควรสั่งฟ้องแต่อัยการจะออกคำสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องก็ดูกันต่อไป นะคดีบ้านกกอกเขาคงจะไปเรื่อยๆนะแต่ผมว่าคดีเล็กๆน้อยๆนี่จะไปก่อนนะ มันก็มีโทษจำคุกจำคุกอยู่หลายคดีอยู่ นะครับนะเพราะฉะนั้น ก็คดีบ้านกกอกคนที่โดนกล่าวหาเรื่องไม้มะค่า นะกล่าวหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรบุกรุกป่า อะไรต่างๆเหล่านั้นคดีพวกนี้จะเร็วกว่า นะนะครับถ้าส่งอัยการแล้วไม่กี่วันเดี๋ยวเขาก็ตัดเขาก็จะออกคำสั่งฟ้องไม่ฟ้องถ้าไม่ฟ้องก็จบไปนะครับถ้าฟ้องก็ไปศาลก็ไปสู้กัน เราก็ไม่รู้นะครับว่าคนดังบ้านกกอกจะมีความผิดหรือไม่ก็เป็นหน้าที่ของศาล นะครับแต่ว่าคดีบุกรุกป่าในส่วนใหญ่มันก็ชัดเจนนะ เขาตรวจพิกัดตรวจดาวธงดาวเทียมอะไรมันก็ชัดเจนนะครับนะก็คงจะสู้ได้อย่างเดียวคือเรื่องเจตนา นะครับถ้าถามผมนะ เจตนาสำคัญผิดอะไรพวกนี้ นะครับว่ามีเจตนาไหมในการบุกรุกป่า นะเอาพญานาคไปอยู่ในป่ามีความผิดไหมนะครับตัดไม้ทำลายป่ามีความผิดไหมก็ก็ว่ากันไป นะไอเขตป่าสงวนอะไรต่างๆผมว่าคงจะ ไม่น่าจะเป็นประเด็นสำคัญเพราะมันมีแผนท่งแผนที่ นะแผนที่ทหารแผนที่สำนักงานที่ดินอะไรมันชัดเจน นะมีการถ่ายภาพทางอากาศแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไป บิดเบี้ยวอะไรคงไม่ได้มันเหลือแต่เพียงว่า คนดังบ้านกกอกที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย นะครับจะมีเจตนาหรือไม่ อืม นะครับ มันจะมีเจตนาหรือไม่อืมคุยไปกินไปนะครับมันหยุดๆสบายๆ อืม ถ้ามีเจตนามันก็มีความผิดส่วนจะติดคุกหรือไม่ก็แล้วแต่ดุลพินิจของศาลอืม นะเข้าใจนะอืมเข้ามาแล้วก็แชร์ด้วยนะ นะเข้ามาแล้วก็แชร์ด้วยนะครับ แชร์กันเยอะๆนะครับนะนะครับก็ก็ก็ฝากกันแชร์ อืมนะครับ รถเก่าเข้าไฟแนนซ์ส่งค่างวดมาแล้วสิบห้างวดไม่เคยติดค่างวด ค้าขายไม่ดี คืนรถอ่าถ้าเราไม่ติดค่างวดเลยแม้แต่งวดเดียวไม่ไม่ค้างชำระหนี้ไม่ผิดสัญญาเอารถไปคืนจบเลย นะเป็นไปตามกฎหมายเช่าซื้อง่ายๆครับ นะครับไม่ซับซ้อนครับเพราะว่ากฎหมายเช่าซื้อเขาเขียนสั้นๆง่ายๆภาษาชาวบ้านคือ นะผู้เช่าจะบอกเลิกสัญญาก็โดยการส่งมอบทรัพย์ที่เช่าคืนผู้ให้เช่าแค่นี้จบ นะครับแล้วก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยเพราะมันไม่ได้ผิดสัญญาไงก็เราดูแล้วเช่าไม่ไหวแล้วก็คืนจบนะครับถ้าไม่ได้ผิดนัดชำระหนี้แม้แต่งวดเดียว นะคืนเอาไปส่งคืนก็จบเลยนะครับนะแต่ถ้าผิดนัดชำระหนี้ถ้าอยากเอาไปคืนก็หาเงินไปเคลียร์ให้มันทันงวดก่อน นะเคลียร์ค่างวดให้มันทันงวดพอเคลียร์เรียบร้อยแล้วก็เอาไปคืนก็จบไม่โดนฟ้องส่วนต่างง่ายๆสั้นๆไม่ต้องคิดเยอะ อืม นะฮะ นะครับ ผมอยู่กับไฟแนนซ์อยู่กับแบงก์มาเนี่ยสามสิบกว่าปี นะ ตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปก็เริ่มมีบรรยายให้กับแบงก์และไฟแนนซ์หลายที่นะครับอบรมนักทวงหนี้คนยึดทรัพย์คนแก้ไขหนี้นะอธิบสอนเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการยึดทรัพย์การบังคับคดี การทวงหนี้การแก้ปัญหาสินเชื่อ นะครับแล้วก็แล้วก็อะไรกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล นะครับ ตั้งแต่อาทิตย์หน้าไปแล้วเนี่ยงานบรรยายก็เยอะขึ้น ใครมีอะไรถามกฎหมายก็ถามมาเลย นะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับสบายๆครับ ก็พูดจาภาษาชาวบ้านโดยทนายเดชาก็ให้ความรู้กัน สบายๆชอบฟังอาจารย์พูดสบายใจคืนรถแล้วติดแบ็คลิสต์ไหม นะ ถ้าไม่ผิดนัด ก็ไม่ผิดแต่ถ้าผิดนัดก็ติดแบ็คลิสต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณดวงฤทัยบอกแชร์ไปแล้วขอบคุณครับเข้ามาแล้วแชร์เราเราให้ความรู้ทางกฎหมายนะ นี่อะไรฮะ ผมเพิ่งออกรถมาจ่ายไปแล้วงวดหนึ่งไม่ค้างชำระผมคืนได้ไหมคืนได้ถ้าเราผ่อนไม่ไหว แต่อย่าให้ผิดนัดชำระหนี้ถ้าเราไม่ผิดนัดเราคืนก็จบเพราะกฎหมายกำหนดไว้ชัดเจน นะครับนะไม่ต้องไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาเพราะกฎหมายเขียนชัดจบเลยนะครับเข้าใจนะครับ อืมนะคนธรรมดาแชร์แล้วขอบคุณครับชอบรายการของอาจารย์ได้มากได้ความรู้ตอนที่หัวเราะอ๋อชอบตอนหัวเราะนะ <laughs> นะครับ นะครับนี่ผมมาไลฟ์สดก็นั่งอยู่คนเดียวในร้านนะครับ ก็เลยสามารถพูดเสียงดังได้แต่ถ้าเกิดมีคนมาก็ต้องเบาตอนนี้ก็ดังได้อยู่ นะครับคุณสหายสุราตรงไปตรงมาครับ นะคุณพุทธกิจแชร์แล้วคุณยืนงง นะครับคุณเศษ หนองคายหน้าม้าขาประจำหนองคายเป็นยังไงบ้างครับ กิจการดีไหม มาตราหนึ่งร้อยสิบสองฟ้องกลับได้หรือไม่ถ้าเราไม่ทำผิดมีคนมากล่าวหาว่าเราทำผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเราก็ฟ้องกลับได้ต้องดูว่า มีคนไปแจ้งความเนี่ยใส่ร้ายกลั่นแกล้งให้เราได้รับโทษทางอาญาหรือเปล่า ถ้ามีคนใส่ร้ายกลั่นแกล้งเราเราก็ดำเนินคดีกลับ ก็มีหลายคดีนะครับที่ชอบไปแจ้งความเท็จ ว่าคนนั้นคนนี้ทำผิดเนี่ยสุดท้ายคนที่แจ้งความก็ติดคุกติดตารางนะ มีหลายคนบอกเอ้ยการไปแจ้งความเนี่ยเป็นต่อหรือการฟ้องคดีเป็นต่อไม่แน่นะคนที่เป็นโจทก์เที่ยวไปฟ้องชาวบ้านเขาเนี่ย แล้วสุดท้ายเรายกฟ้องเขาก็ฟ้องกลับได้ เพราะฉะนั้นการจะไปฟ้องร้องดำเนินคดีใครต้องระวัง นะครับ ชอบฟังอาจารย์เพื่อ balance ข้อมูลอขอบคุณมากครับนะผมก็พยายามนำเสนอข้อมูลให้มันกลางๆนะครับเมื่อเช้าก็เจออาจารย์ผู้ใหญ่ สองสาม คนเขาก็ติดตามรายการอยู่เขาก็อยากจะให้ผมเนี่ยนำเสนอข้อมูลให้มันครบทุกด้านผมก็พยายามครับ นะเนี่ย <coughs> มีคนถามว่าคืนรถแล้วเนี่ยจะโดน ฟ้องส่วนขาดทุนไหมก็อย่างที่ผมเรียนครับ ตอนที่เราคืนเนี่ยนะนะตอนที่เราคืนเนี่ยเราผิดสัญญาหรือเปล่าถ้าเราไม่ผิดไม่ค้างค่างวดก็ไม่ต้องกลัวใครฟ้องฟ้องก็สู้ได้ นะจะหาทนายสู้ก็ได้หรือถ้าไม่มีทนาย นะโทรศัพท์มาสอบถามผมจะให้ข้อกฎหมายไปแล้วก็คุณก็ไปสู้คดีเอาเองก็ได้ถ้าไม่มีตังค์นะไปศาลเองได้ไอ้คดีเช่าซื้อเนี่ยมันไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ เอเอปารีนามีกี่คดีตอนนี้งงโอ้นะครับเท่าที่ผมติดตามข่าวมีมีอยู่ นะคดีอาญาเรื่องบุกรุกป่า อยู่ปทสและอีกเรื่องหนึ่งคดีเกี่ยวกับเรื่องผิดจริยธรรมร้ายแรงอยู่ที่ปปช ซึ่งปปชอาทิตย์หน้าคงจะยื่นแล้ว นะครับคงยื่นแล้วนะครับแต่ก็กราบเรียนนะครับคดีสสเอปารีนาเนี่ย จะผิดหรือไม่ผิดอยู่ที่ศาลนะ นะผมไม่เคยชี้ว่าเธอจะผิดหรือถูกนะเดี๋ยวจะหาว่าผมทำตัวเป็นศาล นะครับนะนะครับนะผมจัดรายการก็นำเสนอให้ครบ ให้ ให้ความเป็นธรรมทั้งปปช ให้ความเป็นธรรมทั้งคุณเอ๋ ขอบคุณมากนะครับเนี่ยนะครับน้องเขาก็เอามาเสิร์ฟมีนักศึกษาเสิร์ฟที่นี่นะนักศึกษาฝึกงาน นะครับนะนะครับ อาจารย์ครับคดีกบฏกับคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองคดีไหนร้ายแรงกบฏก็โทษประหารชีวิตครับ หนึ่งร้อยสิบสองก็โทษสูงสุดก็สิบห้าปี นะครับสิบห้าปีนะครับ จะผิดหนึ่งร้อยสิบสองจะผิดกบฏหรือไม่ก็อยู่ที่ศาลนะครับ ไม่ใช่ตำรวจแจ้งข้อหาหนึ่งร้อยสิบสองแล้วคนนั้นจะต้องกลายเป็นคนผิดไม่ใช่นะแจ้งข้อหาก็คือเป็นเรื่องของตำรวจแจ้งข้อหา ว่ามีพยานหลักฐานพอสมควรแค่นั้น ส่วนจำเลยก็ไปสู้ในชั้นศาลว่าผิดไม่ผิด นะครับมีหลายคดีที่ตำรวจดำเนินคดีไปแล้วศาลยกฟ้องมีเยอะแยะ นะฮะ นะครับ นะฮะว่าจะผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองหรือไม่ต้องมีการดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์นะต้องถึงขนาดนั้นนะต้องตีความเคร่งครัดนะฮะเพราะโทษขั้นต่ำมันสามปีสูงสุดมันสิบห้าปี นะครับถามมาก็ต่อไปฮะ อืมนะครับมีคนถามเรื่องเอ่อทนาย คนอื่นนะครับก็ นะขออนุญาต ไม่ไม่พูดถึงนะแต่เท่าที่ทราบมา ทนายคู่กรณีผมนี่ก็ได้ข่าวว่าปิด เฟซบุ๊ก ปิดไปแต่ก็ไม่รู้ว่าปิดเพราะอะไรนะครับนะผมก็ไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวอะไรต่างๆ ฟ้องมาก็ฟ้องไปผมก็ฟ้องกลับก็แค่นั้นเนี่ย นะครับก็ว่ากันในศาลนะครับ พลตรีจำลองศรีเมืองยังมีชีวิตอยู่ไหมเท่าที่ทราบ ยังมีนะครับ นะน้อง ดวงฤทัยบอกแชร์เพิ่มมาแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันแชร์นะเพราะรายการนี้ให้ความรู้ตรงไปตรงมาอันไหนไม่ถูกต้องบอกครับลดผ่อนไฟแนนซ์ตรงบ้างไม่ตรงบ้างไฟแนนซ์คิดค่าล่าช้าตอนปิดบัญชีจ่ายอะไรเนี่ย จ่ายล่วงหน้าก่อนกำหนดแปดเดือนยังเรียกค่าล่าช้าอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน แบบนี้ต้องจ่ายไหมเจรจาครับเจรจาไม่ได้ไปสคบสคบเคลียร์ให้ นะถ้าอยู่ต่างจังหวัดไปศาลากลางเลยครับมีศูนย์ดำรงธรรมด้วยมีสคบจังหวัดด้วยเขาเคลียร์ให้ครับ เดี๋ยวเขาจะเรียกมาแล้วเดี๋ยวเขาเจรจาให้จบครับ